报告 bàogào รายงานค่ะ
ประโยคตัวอย่างนะคะ เช่น有什么情况要及时向我报告有什么情况要及时向我报告มีเหตุการณ์ใดกรุณารายงานให้ฉันทราบโดยด่วน有มี什么อะไรนะคะ有什么มีอะไร มีอะไรคะ情况นะคะ情况แปลว่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์นะคะ要นะคะที่นี่แปลว่าอะไรคะต้องนะหรือว่ากรุณาเนาะ及时นะคะโดยด่วนนะคะหรือว่าทันเวลา向คำนี้นะคะแปลว่านะคะต่อใครนะคะต่อฉันเนาะ向我กับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ向我什么报告นะคะ报告คำนี้เป็น动词เนาะก็คือรายงานนะคะเป็นกริยาโดยคำว่ารายงานคำนี้นะคะเราสามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยนะคะเช่นว่าวันนี้นะคะฉันมีการรายงานอย่างเงี้ยเราก็สามารถพูดได้ว่า今天我有报告แบบนี้ได้เลยค่ะอย่าลืมไปฝึกใช้กันเยอะๆนะคะ